เป็นปั๊มบาดาลนะคะ รุ่น
เป็นคนธรรมดาสาวไห้สาวนาบ่ได้ร่ำรวยคือกับเขา
2,200 วัตต์ 2 ระบบนะคะ ใช้ 8 แผงนะคะ
อยู่เถียงนาบ่มีเงินทองและก็
เป็น AC/DC พลังงานแสงอาทิตย์ด้วย
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นา
ใช้ไฟร่วมก็ได้นะคะ หรือจะใช้ไดร่วมก็ได้
คำมืดแลงมาก็ได้แต่นอนกอดหมอนอยู่ on the ground
ตอนนี้ลุงติดอยู่ 8 แผง ตอนนี้ติด มาสักพักนึงแล้วค่ะว่าไม่ได้มีโอกาสมาเก็บรายละเอียดให้ดูนะ อยู่ตรงข้ามคลองหนองนานะคะ ติดมาสักพักนึงแล้ว
ไอเป็นผู้บ่าวชาวนาบ่มีเงินทองและเงินคำ
ใช้ทั้งอ้อยทั้ง นานะคะ
มื้อที่ตื่นมาทั้งงานทั้งไถทั้ง
อันนี้ลุงเขาสูบปล่อยเข้านาอยู่
มีเพียงรถไถนาไปมาแต่เช้าจนฮอดค่ำ
แต่อันนี้ จะเป็นการสูบเข้าป่าอ้อย อันนี้จุด
อ้ายเป็นคนธรรมดาผู้สาวคนงามเลยบ่จำก็เพราะว่าเป็นแบบนี้น้องนางคนดีเลยบ่สนหรือย้อนว่าอ้ายมันจนจะเลยบ่สนน้องคนดีอ้ายบ่มีเงินทองมากองคือกันกับเศรษฐีแต่ว่าสิ่ง
นี่ค่ะ ประมาณ เกือบบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ 8 แผงค่ะ จะใช้ไฟร่วมด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะใช้ นิได เข้าร่วมด้วยก็ได้นะคะ หรือจะใช้แผงก็ได้